ยายพูดแล้วนั่งอยู่นี่เราไปถ่ายอยู่เฮียแล้วเนาะเดี๋ยวผมกลับมาเอิญยายเด้อ สวัสดีครับ ยายยังผมลืมซื้ออีกแล้ว
เสียมจ้ะ
ยายเรียมยายเรียม
ยายเสียม
ยายเสียม
จ้า
โอ้ยพระสมเด็จ
คือนางขาดีแท้
พระสมเด็จคืองามแท้
ยายบ่ปวดขา
โอ้งามเลยล่ะยายยังมาอีกเดี๋ยวบ่ครับทั้งขวาอีกนิดนึง นั่นละ นั่นละ หนึ่งสอง เดี๋ยวลองอีกมุมหนึ่งกันนะยายยืนถนัดบ่ มาเดี๋ยวผมเอาลุก
อยู่แล้วแข็งแรงอยู่
ยายลงมายืนหมองนี้กันนะช่องแสงหมองนี้มันงามไหม นี่อยู่หมองซื้อนี่เด้อหมองนี้หมองนี้หมองนี้ครับป้องนี่ นะ หนึ่งสอง นี่ก็สิได้รูปแบบหนึ่งฮะอย่ามาพี่ผมจะเบิ้งให้รูปเบิ้ง
เบิ่งว่าลูกกับเขา
นี่เป็นจังไดงามบ่
งาม
อันมองนั่งนี่ก็งามอยู่เด้นี่
ค่ะ
ไปบ้านหลังนี้เนาะ
ยิ้มสวยเลย
คุณยายเสียมคุณยายเสียมอยู่ปะครับ
ไอเสียม
ดีเดทแล้วอยู่พอดีสวัสดีครับคุณยาย
สวยจ้า
หนูมอบเลย
<laughs> เอายิ้มมอบไผ่เด้อของขวัญปีใหม่
นี่ของขวัญปีใหม่เนาะใกล้ปีใหม่แล้วพอดีเลย ก็เอามามอบให้มือท้ายมือนั่นแหละครับเป็นของขวัญบ่มีค่าใช้จ่าย
จ้า
ฟรีครับเป็นโครงการฟรี
ขอให้ร่ำให้รวยเด้อให้อยู่ดีมีแห้งให้เจริญรุ่งเรือง ปีใหม่ให้รวยรวยรวย